สวัสดีค่ะ Sales Master ธนาพรวัฒนสุชาติค่ะ คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ ก็ก่อนจะเข้าในเรื่องของสินค้าดีๆ ขอแนะนำตัวเองอีกทีหนึ่งก่อน เมื่อกี้น้องจอยก็อวยซะโอ้โห แบบไม่กล้าขึ้นมาเลย กลัวแบบว่า เอ๊ะ สวยจริงหรือเปล่า อันนี้สวยจริงหรือเปล่าคะเราสวยไปตามวัยค่ะ วัยของเราเราไม่ได้บอกว่าเราสวยข้ามวัยหรือเราสวยย้อนวัยเนาะต้องบอกก่อนว่านะสวยตามวัยค่ะ นี่ก็40กว่าแล้ว40กว่าแล้วค่ะไม่อันนี้ไม่เฟกนะคะลูก <laughs> นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่า อาจารย์ปรัชญาถามไปแล้วใช่ไหมว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้มีใครไปเกาหลีมาหรือเปล่า มีใครไปทำศัลยกรรมมาก่อนไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ต้องบอกก่อนว่าเราอยากจะสวยใช่ค่ะ เบ้าหน้าเราแก้ไม่ได้ค่ะ เบ้าหน้าต้องไปหาคุณหมอค่ะ ให้คุณหมอทุบให้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถสร้างด้วยตัวเองได้นั่นก็คือ ผิวหน้าค่ะ ผิวหน้าหรือหนังหน้าของเราเนี่ยแหละต้องบอกก่อนว่า ถ้าเราอยากมีหนังหน้าที่ดี ผิวหน้าที่ดีแล้วสวยสมวัยของเรา มันคือการที่เราเลือกบำรุงได้อย่างถูกต้องนั่นเอง วันนี้ที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เปิดใจใครหลาย ๆ คนที่อยู่ตรงนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปสวยหรือลานบำรุงค่ะ ต้องบอกว่าเราต้องให้ความสำคัญนะ กับการทำความสะอาดหน้านั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เปิดใจใครหลาย ๆ คนค่ะ มีชื่อว่า Atomy Evening Care 4 Set นั่นเองทำไมถึงสำคัญต้องบอกก่อนว่า ก่อนที่คุณจะประโคมบำรุงเข้าไปเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นน่ะ แต่ถ้าคุณทำความสะอาดผิวหน้าของคุณไม่เปิดผิว เครื่องสำอางหรือสกินแคร์เหล่านั้นจะลงสู่ผิวข้างล่างคุณได้ไหม ไม่ได้ค่ะ มันจะลอยอยู่บนผิวเฉยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันอาจจะได้ค่ะ แต่ได้ไม่เต็มที่หรือไม่มีประสิทธิภาพนั่นเอง บางคนบอกว่าก็ในเมื่อฉันใช้สินค้าแบบเรียกนะ ผลิตภัณฑ์ที่แบบราคาขวดเป็นหมื่น แต่กับอีกคนหนึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ที่ขวดหลักพัน แต่ความแตกต่างไม่แตกต่างกันเลย นั่นเพราะว่าคนที่ให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดหน้า เขามาเป็นที่หนึ่งค่ะ เคยสังเกตไหมว่าสาวๆ คนไหนที่แต่งหน้าจัดๆตั้งแต่สมัยสาวๆ เขาจะดูแก่ก่อนวัย เคยสังเกตไหมคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าการใช้เมคอัพมันคือการสกินแคร์แล้วถ้าเขาทำความสะอาดหน้าไม่ดี สารที่อยู่ในสกินแคร์เหล่านั้น มันยังตกค้างอยู่บนผิว ซึ่งสิ่งที่ตกค้างอยู่บนผิวนั่นแหละค่ะทำให้เขาเกิดริ้วรอยได้ง่าย ผิวหน้าของเขาจึงแก่ก่อนวัยนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เรากลับมา back to the basic ค่ะ กลับมางานพื้นฐานค่ะ คือการทำความสะอาดผิวหน้านั่นคือการใช้ evening care 4 set ค่ะ บางคนบอกว่า โอ้โห ตั้ง 4 ขั้นตอนกว่าดิฉันจะได้นอน ต้องบอกก่อนว่า 4 ขั้นตอนถ้าเราทำจริงๆอ่ะมันไม่ถึงขั้นว่ารบกวนการนอนเวลานอนของทุกท่านหรอกค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันคือพื้นฐานที่วันนี้ถ้าเรามาทำความเข้าใจและรู้ว่ามันคือ งานสำคัญที่ในการดูแลผิวของเรานะคะ ขั้นตอนแรกคือการใช้ Deep Cleanser ค่ะ Deep Cleanser ทำไว้ทำไม ทำไมถึงต้องใช้ ก็ในเมื่อฉันบอกว่าผู้ชายบางคนบอกว่า ก็ในเมื่อฉันไม่ได้แต่งหน้า ผู้ชายมีใครแต่งหน้าไหมคะ มีค่ะ ผู้ชายบางคนใช้ BB ใช้ cushion นะคะ ผู้ชายสมัยนี้ก็ใช้ BB cushion เหมือนกัน แต่อย่าลืมค่ะว่าการใช้ครีมกันแดด หรือทาแป้งเบาๆแบบนี้ ก็ถือเป็นการใช้ makeup เหมือนกัน เพราะกันแดดก็มีสารที่ในเรื่องของการ กันน้ำกันเหงื่อด้วยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้ครีมกันแดดก็ถือเป็นการใช้ makeup อย่างหนึ่งนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณไม่ใช้ Deep Cleanser การทำความสะอาดผิวหน้าของคุณจะ ไม่เต็มที่นั่นเองนะคะ ตัว Deep Cleanser นี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวทำความสะอาด makeup หรือเครื่องสำอางต่างๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเคยได้ยินไหมว่าทำไมใช้แค่โฟมล้างหน้าหลอดเดียวไม่ได้หรอ ไม่ได้ค่ะ แล้วศัพท์ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราไปดูคลิปเยอะๆ TikTok เขาจะบอกว่าพวกกูรูความงามเขาจะบอกว่าให้คุณ double cleanse double clean คือการทำความสะอาด 2 ขั้นตอนก่อนที่คุณจะล้างหน้า นั่นคือการใช้ cleanser นั่นแหละ cleanser จะมาในรูปแบบหลาย ๆ แบบก็ได้แบบน้ำแบบครีม แบบกระดาษทิชชู่หรือแบบอะไรก็ตามแต่ แต่คือคุณการใช้ตัว cleanser นั้นทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนั่นเอง และโทมี่ใน Evening Care 4 Set ของเราค่ะ ตัว Deep Cleanser ก็เป็นตัวพื้นฐานคือตัว cleanser นั่นเอง มาในรูปแบบของเนื้อครีมนะคะ ที่เมื่อหลังจากใช้แล้วเขาจะแตกตัวเป็นน้ำมัน ซึ่งทำไมถึงเป็นน้ำมัน แต่น้ำมันเหล่านี้ไม่ทำให้ผิวหน้าของคุณเพิ่มความมัน แต่น้ำมันเหล่านี้จะไปช่วยชะล้างพวกเครื่องสำอางหรือ makeup ต่างๆ ที่เป็นพวกกันน้ำ เพราะว่าเครื่องสำอางที่กันน้ำเขาไม่สามารถใช้น้ำ หรือโฟมล้างหน้าธรรมดาที่มันจะละลายออกไปได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการใช้ตัวที่มันเป็น น้ำมันเนี่ยแหละค่ะ มันจะไปช่วยละลาย makeup ที่กันน้ำของเรานั่นเองนะคะ ตัว Deep Cleanser มีข้อดีต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่ทำการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาใส่ลงไปใน Evening Care 4 Set Deep Cleanser นี้ตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการบำรุงผิวของเราไปด้วยในตัวนั่นเองนะคะ เหมือนเป็นการเติมสารอาหารค่ะ ใน Deep Cleanser มีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการกระชับผิวหน้า นั่นก็คือการใช้ส่วนผสมของโสมและแปะก๊วยนั่นเอง เป็นไงคะ แค่นี้ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะ สารบำรุงตัวแรกแค่โสมกับแปะก๊วยก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวของคุณได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ตัวถัดไปค่ะ ตัวชาเขียว เขาใส่ลงไปเพื่อ ชาเขียวเราทราบอยู่แล้วมันคือสารต้านอนุมูลอิสระถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นการที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวของคุณกระจ่างใสขึ้น นั่นเองนะคะและยังมีการเติมในเรื่องของตัวสารสกัดจากแครอทและวิตามิน E อะซิเตตนั่นเองจะช่วยทำให้ผิวของคุณชุ่มชื้นฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีนั่นเองหลังจากทำความสะอาดไปแล้วนะคะเมื่อเราเช็ดออกไปแล้วจากน้ำมันนะคะต้องบอกก่อนว่า เช็ดออกไปเราจะรู้สึกว่ามันยังมีความมันเหลืองเหลืออยู่บ้างนิดหน่อยดังนั้นแล้วเนี่ยการใช้ตัวถัดไปค่ะนั่นก็คือตัว foam cleanser นั่นเอง ตัวนี้เป็น item ที่ทุกๆบ้านต้องมีค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้เกือบ100ท่านต้องบอกก่อนว่าใครไม่มี foam cleanser ไว้ที่ห้องน้ำของท่านบ้างคะ ไม่มีเลยนะตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น item ยอดฮิตบางคนบอกว่าฉันขอเปิดใจใช้แค่ foam cleanser อย่างเดียวได้ไหมก็ได้แต่ว่าผิวหน้าพี่อาจจะไม่ดีขึ้นนะคะหนูแนะนำให้เป็น deep cleanser ควบคู่ไปด้วยดีกว่านะคะจะดีขึ้นนั่นเองส่วน foam cleanser ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันทำความสะอาดสิ่งสกปรกค่ะเหมือนกันกับ deep cleanser เมื่อสักครู่นี้แต่มันจะช่วยในเรื่องของการชะความมันที่หลงเหลืออยู่จาก deep cleanser เมื่อสักครู่นี้ให้หลุดออกไปด้วยนั่นเองนะคะแถม หลังจากใช้ foam cleanser แล้วเป็นไงคะ ผิวหน้าไม่แห้งตึงเหมือนกับยี่ห้ออื่นๆใช่ไหม ยี่ห้ออื่นหลังจากใช้เสร็จปุ๊บแล้วรู้สึกแห้งตึงเลยถูกปะเราเข้าใจว่านั่นคือการที่ผิวเราสะอาดแล้วใช่ค่ะมันอาจจะสะอาดแต่มันดึงเอาความชุ่มชื้นในผิวของคุณไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากล้างหน้าแล้วหน้าแห้งตึงเท่ากับว่าความชุ่มชื้นอยู่บนผิวของเรานะถูกดึงออกไปด้วย ถ้าหน้าเราไม่ขาดความชุ่มชื้นเป็นไงคะ มันจะเหี่ยวไวค่ะสังเกตดูสาวๆคนไหนที่หน้าแห้งนะจะเหี่ยวไวริ้วรอยจะมาก่อนวัยนั่นเองนะคะซึ่ง foam cleanser ของ Atomy ของเรานั้นค่ะนอกจากทำความสะอาดผิวหน้าแล้วเขายังเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนั่นเองนะคะด้วยสารสกัดจาก เห็ดซางวางและถั่งเช่านั่นเองแค่ฟังชื่อนี้ก็ดูแบบว่าโอ้โหเลอค่ามากแล้วนะคะเห็ดซางวางกับถั่งเช่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองนะคะและ foam cleanser นี้ก็ฟองโฟมที่ละเอียดนุ่มสามารถทำความสะอาดรูขุมขนได้อย่างถึงชั้นลึกเลยนะคะไม่ทำให้เกิดการผิวแห้งนะคะหลังจากล้างหน้านั่นเองนะคะและยังรู้สึกได้ว่าหลังจากใช้ครั้งแรกเนี่ยผิวหน้าเราจะกระจ่างใสขึ้นด้วยเพราะหน้าเราสะอาดไงเมื่อหน้าเราสะอาดมันรู้สึกว่าไม่มีความหมองคล้ำบนผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะตัวนี้ต้องบอกเป็น item ที่ดีมากๆวิธีการใช้นะแนะนำ trick เล็กน้อยนะคะบางคนอาจจะเอาไปแล้วตี ผสมน้ำแล้วลูบหน้าเลยอย่างเงี้ยอาจจะทำประสิทธิภาพได้ไม่ดีแต่ลองเปลี่ยนวิธีใช้ค่ะเอา foam cleanser บีบทั้งประมาณสัก1ข้อนิ้วหรือ1เม็ดข้าวโพดก็ได้ค่ะผสมน้ำเล็กน้อย แล้วถ้าใช้ใครไม่มีอุปกรณ์ในการตีโฟม ก็ใช้มือของเราเนี่ยค่ะผสมให้มันเกิดฟองโฟมที่มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ลองโบ๊ะลงไปบนหน้าผิวหน้าของเราดู ทิ้งไว้สักครู่ไม่ต้องแบบว่าถูวนอะไรมากนะคะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วให้ฟองมันยุบนิดนึงแล้วล้างออก คุณจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าของคุณจะเปลี่ยนง่ายกว่าการที่คุณเอามาผสมน้ำแล้วล้างหน้าเลย อันนี้เป็นเทคนิค หรือหากใครมีที่ตีฟองโฟม นะคะ ก็สามารถใช้ที่ตีฟองโฟมนี้ เพิ่มประสิทธิภาพของฟองโฟม แล้วก็พอกหน้าไว้นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบก็สามารถใช้ foam cleanser แบบวิธีที่นาบอกคือการตีฟองโฟม แล้วพอกบนผิวหน้า ไม่ต้องไปถูนวดค่ะ แค่ฟอกไว้เฉยแล้วล้างหน้าออก เพราะว่าการคนที่เป็นสิวเนี่ยเราไม่อยากให้ไปรบกวนการอักเสบของสิวนั่นเองนะคะ ก็สามารถใช้ foam cleanser รักษาได้ด้วยนั่นเองนะคะ ตัวถัดไปค่ะ peeling gel ค่ะ peeling gel หรือก็คือตัวผลัดเซลล์ผิวนั่นเองน่าจะบอกว่ามันคือการผลัดเซลล์ผิว โดยทุกๆ 28 วันค่ะ เซลล์ผิวของเราจะมีการผลัดเซลล์ผิว ที่ทำให้เรามีเซลล์ผิวที่ตายแล้วหลงเหลืออยู่บนผิวหน้าของเรานั่นเอง เขาผลัดออกเพราะว่ามันเหมือนเซลล์ผิวมันเหมือนผิวที่หมดอายุเนาะ ถ้าเราไม่ผลัดออกไม่แล้วทิ้งออกไป มันก็จะเหมือนแบบเลยนะมันจะอยู่ในร่างกายของเรา ดังนั้นร่างกายของเรามีกระบวนการในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้ว ดังนั้นเขาเมื่อเขาผลัดออกแล้วเราไม่เอาออก เกิดอะไรขึ้นคะ เราจะรู้สึกเหมือนผิวเราเหมือนซากฟอสซิลอะ นึกภาพตามอะซากฟอสซิลที่เวลาที่มันแบบเหมือนลาวามันปะทุออกมาแล้ว แล้วมันไม่มีการเอาออกไปหรืออะไรเงี้ยมันทับถมทับถมทับถมกันไปเรื่อยๆ มันก็ก่อให้เกิด ดูเรื่องผิวหน้าเรามันไม่กระจ่างใส มันดูหน้าหมองคล้ำเหมือนโดนของเลยอะ ใช่ไหมใครที่หน้าหมองคล้ำเหมือนโดนของแล้วรู้สึกว่าเอ้ยฉันแต่งหน้าไม่ติด นะ ต้องบอกก่อนว่าทาแป้งแล้วแป้งไม่ค่อยติดหน้าแป้งไม่เข้าหน้าถ้าไปสายสารแป้งไม่เข้าหน้า ต้องบอกก่อนว่า มันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมหน้าเราไม่เนียนสวย กลับมาการใช้ peeling gel ค่ะ มาผลัดเซลล์ผิวของเรานี่แหละค่ะ มันจะช่วยในเรื่องของผลัดให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้น มันคือการเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่อยู่บนผิวหน้าของเราเนี่ยให้มันหลุดออกไปค่ะ โดยที่ไม่ทำร้ายผิวของคุณ สมัยก่อนเราใช้การสครับหน้าถูกต้องไหมคะ ใครผ่านการสครับหน้ามาแล้วบ้างขัดหน้าอะ มันจะมีเหมือนเม็ด bead เล็ก ๆ ใช่ไหมผิวถูบนผิวหน้าของเราคือการสครับหน้าหรือการขัดหน้าใช่ค่ะ ถามว่าดีไหมก็มันการผลัดเซลล์ผิวเหมือนกัน แต่ข้อเสียของการมีเม็ด bead นั่นก็คือมันก่อให้เกิดริ้วรอยหรือ fine line บนใบหน้าของเรา มันจะมีร่องเล็ก ๆ เบาๆที่เราสังเกตยิ่งขัดหน้าเราใช้น้ำหนักมือลงเยอะ มันก็ยิ่งทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้ peeling gel ของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นเนื้อเจลแบบนี้แหละ มันจะไม่ทำร้ายผิวหรือว่าผิวหน้าส่วนบนของเรานั่นเอง ไม่ก่อให้เกิดริ้วรอยได้ แต่มันมีข้อดีในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวออกไปทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นนั่นเอง ส่วนผสมของเขาที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วผิวกระจ่างใสกันนั่นคือรากไม้เอมค่ะ รากไม้เอมคือเวลาที่เราทาลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วของเรานุ่มลง พอมันนุ่มเสร็จปุ๊บเมื่อเราเอามือถูออกไป มันก็จะหลุดออกได้ง่าย โดยที่ไม่ทำลายผิวของเรานั่นเองนะคะ และยังมีในเรื่องของสารสกัดจากเปลือกส้มค่ะ ที่จะช่วยขจัดความมันบนใบหน้าของคุณได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราผลัดเซลล์ผิวแล้ว ผิวหน้าเราเผยผิวแล้ว มันกระจ่างใสขึ้น หน้าหมองๆบางคนบอกว่าดิฉันเป็นฝ้ามาตลอดชีวิตทำไมหน้าเป็นเหมือนเป็นคราบเป็นฝ้า แต่เมื่อผ่านการใช้ peeling gel เพียงครั้งแรกแล้วเฮ้ยทำไมฝ้าหลุดล่ะ ฝ้าไม่ได้หลุดค่ะ แต่ว่าไอ้ส่วนที่คุณเห็นคิดว่าเป็นฝ้า มันคือเซลล์ผิวที่ตายแล้ว มันทับถมอยู่บนผิวของคุณนั่นเองนะคะ ลองกลับไปดูว่าคนที่เป็นฝ้า เอ๊ะ ลองไปใช้ peeling gel ดู ใบหน้าของคุณก็อาจจะฝ้าหลุดออกไปก็ได้นั่นเองนะคะ นาแนะนำ peeling gel นะคะ ถ้าผิวแห้งนะ แนะนำใช้สัปดาห์ละครั้งก็พอค่ะ ส่วนคนที่ผิวปกติหรือผิวมันก็สามารถใช้ได้สัปดาห์ละ2ครั้งได้นะคะ trick เล็กน้อยนะ สังเกตดูว่าถ้าบางคนใช้ขั้นตอนไปแล้ว เวลาที่เราออกไปเดินตามท้องถนน นาเป็นคนหนึ่งค่ะต้องบอกก่อนว่า เวลาที่เราไปอยู่ข้างนอกเดินข้างนอกแล้วมันเจอมลพิษเยอะๆ หรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราเจอฝุ่นเยอะ แล้วมันคันยิบยิบหน้า เราไม่ค่อยอยากล้างหน้าบางทีแบบเหมือนกับว่าฉันยังไม่อยากล้างหน้านาใช้ peeling gel เนี่ยค่ะพอกแล้วก็ผัดออกดูแล้วจะรู้ได้เลยว่าไอ้ที่ที่มันขี้ไคลหน้ามันที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันดำมากๆ นั่นคือมลภาวะหรือมลพิษที่เราไปเจอในแต่ละวัน อันนี้อาจจะเป็นเทคนิคที่ย้อนรอยคนอื่นนิดนึงว่าคนอื่นจะใช้ deep แล้วก็โฟมแล้วก็มา peeling gel แต่ของนาอาจจะใช้ peeling gel ในเรื่องของการเอาความสิ่งสกปรกที่มันตกค้างอยู่ที่เราไปเจอมามลภาวะต่างๆ ให้มันหลุดออกไปก่อนนั่นเองนะคะ ตัวถัดไปค่ะ peel off mask ค่ะ peel off mask นี้เรียกเลยนะ นาเรียกมันว่า mask อัญมณีค่ะ ดูเลอค่าไหมเออดูเลอค่านะมาสก์อัญมณีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันดูดีจังเลยล่ะ ใช่ค่ะนาเรียกมันว่ามาสก์อัญมณี เพราะมันมีส่วนผสมของผงหยกและ amethyst ค่ะ นั่นก็คือส่วนผสมของอัญมหนึ่งในอัญมณีถูกต้องไหมทั้งหยกทั้ง amethyst ถูกต้องไหมคะเขาใส่ไปทำไมล่ะ ผงหยกกับ amethyst มันจะไปช่วยในเรื่องของทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้น มันช่วยลดอาการอักเสบด้วยการที่มีใบบัวบกเป็นส่วนประกอบด้วย ผงหยกและ amethyst มันช่วยลดอาการอักเสบค่ะ เมื่อเรามาร์กเราจะรู้สึกเย็นเย็นผิว สังเกตไหมมันจะรู้สึกเย็นๆนี่แหละค่ะ ส่วนประกอบของผงหยกและ amethyst มันจะช่วยทำให้เรื่องของลดอาการอักเสบบนผิวหนังของเราได้ด้วยนั่นเองนะคะ และยังช่วยทำความสะอาดรูขุมขนของเราอีกด้วยนะตัว peeling gel peel off mask ของเรานะคะ เรามาร์กสามารถมาร์กได้เป็นประจำทุกวัน ทุกวันนะคะ โดยเว้นรอบดวงตากับริมฝีปากนิดนึง เพราะว่ารอบดวงตากับริมฝีปากมันเป็นส่วนที่บอบบางของใบหน้าของเรานั่นเองนะคะ บางคนบอกว่าเอ้ยรอบมาร์กหลังหนังตาได้ไหมอยากให้มันแบบยกกระชับขึ้น ก็ได้ แต่ว่ามันบางทีมันเหมือนกับว่าลำบากชีวิตนิดนึง เพราะว่าขนตาเราอะเวลาที่เราลืมตาขึ้นมันก็จะไปติดกับมาร์กถูกไหม เราก็จะเปิดดวงตาของเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตยากค่ะ เพราะฉะนั้นเว้นรอบดวงตาไว้ดีกว่านั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกพอมันเป็นส่วนที่บอบบางของร่างกายเราแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะก่อให้เกิดอาการอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นควรเว้นดีกว่านั่นเองนะคะ ตัว Peel off Mask จะช่วยในเรื่องของถ้าเรามาร์กเป็นประจำทุกๆวันนะ ผลลัพธ์ที่ได้ที่เห็นได้ชัดเลย รูขุมขนคุณจะเล็กลงค่ะ ใครที่มีปัญหารูขุมขนกว้าง หน้ามัน เราสามารถใช้ Peel off Mask นี้มาร์กทุกวัน รูขุมขนคุณเล็กลงใบผิวหน้าของคุณที่เคยมันอาจจะหายมันได้นะคะ ใครที่มีปัญหาหย่อนคล้อยบริเวณแก้ม เราก็สามารถใช้ Peel off Mask นี่แหละค่ะ มาร์กหน้าของเรา วิธีการมาร์กก็คือมาร์กจากด้านล่างแล้วยกขึ้น เหมือนให้เป็นเนื้อมาร์กเนี่ยมันช่วยยกในส่วนของตัวที่หย่อนคล้อยของเราเนี่ยให้มันยกขึ้นแล้วล็อกหน้าของเราไว้ มาร์กตัวนี้มาร์กพอแห้งนะคะ แห้งแล้วลอกออก ไม่แนะนำให้มาร์กทิ้งไว้ค้างข้ามคืนนะ เพราะมันจะยิ่งไปดูดความชื้นบนผิวหนังของเราออกมาอีก ยิ่งแห้งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาแค่พอแห้งนะคะ ตัวนี้คนที่เป็นสิวอักเสบสามารถมาร์กลดอาการอักเสบของสิวได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่เป็นฝ้าหรือสิวอักเสบนะแนะนำให้ใช้สาหร่ายสไปรูลิน่าของเราค่ะ ของ Atomy ก็มีนะคะ ผสมกับ Peel Off Mask ค่ะ แกะแคปซูลออกมาก่อนจะเห็นผงของสาหร่ายสไปรูลิน่าไม่เอาทั้งเม็ดโยนลงไปในผสมนะคะ มันไม่ละลายค่ะ บางคนบอกว่าคุณนาบอกให้ผสมบอกอ๋อแกะแคปซูลออกก่อนแล้วเอาเฉพาะผงสาหร่ายนั่นแหละค่ะ ผสมกับ Peel Off Mask นะคะ ผสมให้เท่ากันแล้วมาร์กได้ทั้งหน้า จะช่วยในเรื่องของการลดอาการอักเสบของผิวหน้าได้ดี สิวก็จะแห้งไวขึ้น ฝ้าที่มันลอยอยู่บนหน้าบางๆจางๆ แล้วเนี่ยมันก็จะหลุดออกไป เพราะมันจะเหมือนกับเป็นการดีท็อกหน้าไปด้วยในตัว แล้วมันเหมือนดูดในเรื่องของตัวรากของฝ้า ให้มันลอยอยู่บนผิวเมื่อเราเอาออกไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ฝ้าของเรากระจางขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเป็นฝ้านะคะ หรือถ้าบอกว่าถ้าไม่เป็นสิวเป็นฝ้าใช้ได้ไหมสาหร่ายสไปรูลิน่าใช้ได้ค่ะ ก็ผสมไปเลยเพราะว่ามันอุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินต่างๆ อยู่แล้วสำหรับสาหร่ายสไปรูลิน่านั่นเองนะคะ ก็ผสมกันด้วยนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าทั้ง 4 ตัวนี้ดูยุ่งยากไหม ไม่นะ ใช้แค่ deep cleanser ระหว่างที่บอกว่าเหนื่อยๆก็คุณก็นั่งในห้องน้ำอยู่แล้วอะเวลาบางคนนั่งนั่งเข้าห้องน้ำใช่ไหมก่อนอาบน้ำก็นั่งแล้วก็ใช้ deep cleanser ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ระหว่างนั่งเข้าห้องน้ำอยู่นั่งส้วมอยู่อะไรก็ตามแต่ก็ใช้มือในเรื่องของการนวดวนและล้างทำความสะอาดก็ได้ ถูกต้องไหมคะ ระหว่างที่เราไม่รู้จะทำอะไรนะส่วน foam cleanser ก็แป๊บเดียวนะคะ ส่วน peeling gel ก็ไม่ได้ทำทุกวันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ แต่ peel off mask เราอาจจะมาร์กแล้วก่อนนอน หรือมาร์กแล้วมานั่งดูซีรีส์ดูละครหรือนั่งเข้าประชุมก็ได้นะคะ เรามีประชุมซูมอยู่แล้ว เราอาจจะมานั่งประชุมซูมทุกวันนี้เดี๋ยวเปิดซูมมาอาจจะเป็นทุกคนนั่งหน้าขาวอยู่หน้าซูมกันก็ได้ นะ สำหรับทั้งตัว4ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า ราคาไม่แพงค่ะ เมื่อกี้พี่ไม้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราบริโภคเข้าไปก็จะมี PV เกิดขึ้น ซึ่ง Evening Care 4 Set ของเราก็มี PV เช่นเดียวกันค่ะ ใน 1 เซต 1,080 บาทในราคาสมาชิกค่ะ ก็มี PV สูงถึง 12,000 PV ค่ะ แต่ตัวนี้เขาแยกจำหน่ายได้ด้วยนะ ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อยกเซตก็ได้ หรือถ้าใครบอกว่าเริ่มต้นซื้อยกเซตไปเลยค่ะ ได้คะแนนไปเลย 12,000 PV สินค้าตัวไหนหมดเราค่อยซื้อแยกหลอดก็ได้นะคะ หลอดละ 280 บาทในราคาสมาชิก PV 3,000 PV ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต้องบอกก่อนว่าเซตนี้ใช้กันยาวๆค่ะ เกินครึ่งปีค่ะ โฟมล้างหน้าหลอดหนึ่งนะใช้ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน ใช้ไม่หมดสักทีจนเอามาอาบน้ำ สามารถใช้ได้นะคะ บางคนบอกไปต่างจังหวัดแล้วขี้เกียจพกหลายอย่าง พกโฟมล้างหน้าของเราเนี่ยค่ะ โฟม cleanser ของเราไป สามารถอาบน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดผิวหน้าแล้ว เปิดผิวของเราแล้วเป็นไงคะ เตรียมพร้อมในการรับการบำรุงแล้วนะ รูขุมขนเปิดแล้ว จากการทำ Evening Care 4 Set การทำสปาหน้า รูขุมขนเปิดแล้วค่ะ คือการเติมปุ๋ยละทีนี้ คือการเติมสารบำรุงให้กับผิวค่ะ ต้องบอกก่อนว่า ผิวหน้าของคนเราถ้าดูว่ามีสุขภาพดี ผิวต้องเป็นยังไงคะ ผิวต้องมีความชุ่มชื้นเพียงพอค่ะ สุขภาพผิวหน้าก็คือพื้นฐานคือผิวต้องแข็งแรงค่ะ ก่อนที่จะขยับไปในเรื่องของการรักษาปัญหาของผิวหน้า ดังนั้นพื้นฐานของผิวหน้าที่ดีคือผิวหน้าที่มีความชุ่มชื้น สุขภาพดี ผิวหน้าแข็งแรง เพราะมันจะช่วยในเรื่องของการรองรับการรักษาในอนาคต นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นฐานของผิวหน้านะกลับมาที่ back to the basic นอกจากการใช้ 4 เซตแล้ว ก็กลับมาใช้การที่บำรุงผิวหน้าให้มีความชุ่มชื้นนั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเซตที่ ใครๆใช้ก็ชอบ ใช้แล้วเราเห็นผลลัพธ์เลย ตั้งแต่ครั้งแรกในเซตแรกนั่นเอง นั่นก็คือการใช้ Atomy Hydra Brightening Care Set นั่นเอง เซตนี้เป็นเซตเปิดใจใครหลาย ๆ คนค่ะ ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเปิดใจ มันมีแค่ 2 ตัวค่ะ มันไม่ยุ่งยากใช่ไหมเพราะถ้าบอกว่าขยับไปใช้อะไรนะ Absolute 6 ตัว 6 ขั้นตอนบอกว่าโอ้ยยุ่งยากวิธีการเยอะ งั้นขอเปิด Hydra ได้ไหม Hydra ได้ค่ะ มีแค่ 2 ตัวค่ะ ไม่ยุ่งยากนั่นเองนะคะ ตัวเซตนี้จะช่วยเป็นการเติมน้ำให้กับผิวค่ะ ให้ความชุ่มชื่นกับผิวของคุณนั่นเองนะคะ ตอนนี้เรามีประสบปัญหาค่ะ อากาศมันดูแห้งๆใช่ไหมแต่แดดก็แรงถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผิวหน้าโดนทำลายทั้งจากแสงแดด ทั้งจากการที่ความชื้นในอากาศไม่พอทำให้ผิวหน้าของเราแห้ง ดังนั้นแล้วเนี่ยการเติมความชุ่มชื่นให้กับผิว จึงใช้ตัว Hydra Brightening นี้แหละค่ะ เป็นการในเรื่องของการแก้ปัญหาผิวที่ขาดน้ำนะ ใครที่มีปัญหาผิวขาดน้ำเราจะรู้สึกได้เลยว่า ผิวมันเหมือนแห้งแต่ไม่ได้แห้งมาก แต่เราจับหน้าเรารู้สึกสักๆผิว ลองจับข้างแก้มของตัวเองดู จะรู้สึกสักๆผิว นะรูปนิดนึงอะผิวสักๆเนี่ยแสดงว่าผิวของคุณกำลังเริ่มขาดน้ำแต่งหน้าไม่ติดค่ะสาวๆที่แต่งหน้าไม่ติดนั่นก็คือหน้าไม่มีความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะก็สามารถใช้ตัวนี้ในการแก้ปัญหาผิวได้นั่นเองนะคะตัวนี้อย่างที่นาบอกไปแล้วว่ามันมีแค่2ตัวค่ะ มันช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นสำหรับผิวที่ขาดน้ำนะคะและยังช่วยในเรื่องของทำให้ผิวของคุณกระจ่างใสขึ้นด้วย นั่นเองนะคะต้องบอกก่อนว่าแค่2ขั้นตอนนี้นั่นเองนะคะมันง่ายมากๆตัวแรกเรามาดูตัวแรกก่อนเขาตัวแรกนั่นก็คือ Atomy Hydra Brightening Capsule Essence ค่ะ ขวดสูงๆขวดใหญ่ๆแบบนี้บรรจุไปด้วยแบบ ส่วนประกอบแล้วก็สารอาหารสำหรับผิวของคุณในการเติมน้ำให้กับผิวได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะตัวนี้จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะเขาใช้เทคโนโลยีคือการใช้ไมโครแคปซูลค่ะ ใน1ขวดเราจะเห็นเป็นน้ำใสๆแล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆที่บรรจุอยู่ข้างในเม็ดเล็กๆนั่นแหละค่ะคือไมโครแคปซูลค่ะส่วนเจ้าน้ำนั้นนะคะที่เป็น base นะคะต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการลดระยะเวลา การทาครีมบำรุงของเราเพราะว่าในเจ้า Hydra Essence นี้นะคะเขามีส่วนประกอบของโทนเนอร์แล้วก็ essence ในขวดเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทาลงไปเราจะได้ทั้งโทนเนอร์แล้วก็บำรุงด้วย essence ไปพร้อมๆกันนั่นคือการลดขั้นตอนการบำรุงผิวของเรานั่นเองสำหรับคนที่บอกว่าขี้เกียจค่ะฉันมีเวลาน้อยก็ใช้ตัว Hydra Essence นี้ได้เลยนั่นเองนะคะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นส่วนผสมในเรื่องของการใช้ไมโครแคปซูลอย่างที่เราบอกว่าเอ๊ะแล้วไมโครแคปซูลเขาเอาไว้ทำอะไรล่ะเจ้าไมโครแคปซูลนี้ มันบรรจุไปด้วยวิตามินอ e ค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าวิตามินอ e มันช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมคะให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วยังมีเซลลูโลสค่ะเซลลูโลสตัวนี้ที่ใส่เข้าไปเพื่อให้โครงสร้างของผิวเราแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะและแมนิทอลค่ะแมนิทอลจะช่วยในเรื่องของการลดอาการอักเสบแล้วก็จะทำให้สารบำรุงคงความเสถียรได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะเมื่อเวลาเราทาเข้าไปไมโครแคปซูลตัวนี้มันจะแตกตัวเองนะคะลงบนผิวของเรานั่นเองนะคะก็ส่งตรงความชุ่มชื้นของเราได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าใน1ขวดที่จะมีน้ำใสๆนั่นก็คือ base ของสกินแคร์ base ของตัว essence นี้ซึ่ง base เขาไม่ได้ใส่แค่น้ำเฉยๆค่ะใน base ตัวนี้เขาใส่ในส่วนของตัวที่เป็น B10 และก็กรดไฮยาลูโรนิกค่ะ ไฮยาลูโรนิกเรารู้อยู่แล้วมันคือการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย base ตัวนี้ใช้ไฮยาลูโรนิกที่มีความชุ่มชื้นสูงดังนั้นมันจะส่งต่อความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณได้เต็มที่นั่นเองและตัวแคปซูลเมื่อกี้สักครู่บอกไปแล้วว่ามันคือการที่มีวิตามินอ e ใช่ไหมคะเซลลูโลสแมนิทอลนั่นเองนะคะตัวนี้เมื่อทาลงบนผิวของเราจะแตกตัวบนผิวแล้วส่งต่อความชุ่มชื้นได้อย่างตรงจุดนั่นเองนะคะตัวถัดไปค่ะ Atomy Hydra Brightening Cream ค่ะตัวที่2ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามีความพิเศษของเขาคือ เนื้อครีมจะมีสีชมพูอ่อนๆ แต่เราไม่ได้เป็นการใส่สีเพื่อให้มีความสวยงาม แต่สีชมพูอ่อนๆนี้เกิดจากการที่เขามีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีชื่อว่าวิตามิน B12 ค่ะ วิตามิน B12 มีสีชมพูอ่อนๆเป็นเขาเรียกนะ เป็นเฉพาะลักษณะเฉพาะตัวของวิตามินชนิดนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เขาใส่วิตามิน B12 ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปแล้วนะคะ และยังมีบรรจุเรื่องของครีมเข้าไป มันจะทำให้ผิวของคุณกระจ่างใสและมีความชุ่มชื้นเพียงพอนั่นเอง นอกจากนี้ในครีมในไฮด้าครีมของเรายังใส่สารบำรุงจากน้ำจากต้นเบิร์ชค่ะ น้ำจากต้นเบิร์ชจะช่วยในเรื่องของลดอาการอักเสบให้กับผิวของเรา คนที่ผิวแห้งจะรู้สึกว่าผิวมันขาดน้ำแล้วมันจะแห้ง แล้วมันจะรู้สึกแสบๆผิวได้ง่าย ดังนั้นน้ำจากต้นเบิร์ชจะช่วยไปปลอบประโลมผิวของคุณที่แห้งตึง ลดอาการอักเสบของผิวหน้าที่แห้งนั่นเองนะคะ และมีส่วนผสมของ sea buckthorn ค่ะ Sea buckthorn ต้องถือว่าเป็นสารที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้ม สูงกว่าผลไม้ที่มีวิตามินซีอื่น ๆ ถึง 4-5 เท่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย sea buckthorn ที่มีวิตามินซีสูง เขาจะช่วยทำให้ผิวของคุณกระจ่างใสขึ้น เพราะวิตามินซีทำให้ผิวกระจ่างใส ถูกต้องไหม ใครที่รู้ว่าวิตามินซีมันจะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ และทำให้ผิวของคุณขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้น ตัวนี้ sea buckthorn ใช้ส่วนประกอบของ sea buckthorn ค่ะ และนอกจากนี้ยังจะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยให้กับผิวด้วย เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวด้วย เช่นเดียวกันสำหรับไฮด้าครีมนี้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ในเซตนี้จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เป็นกลิ่น Fruity Green Floral มันจะเป็นลักษณะของแบบหอมแบบสดชื่น เย็นๆ ผลไม้ใบ flora หรือดอกไม้ผสมอยู่เป็นส่วนประกอบ อันนี้สามารถเป็นเหมือนกลิ่นแบบละมุนผู้ดีอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่ากลิ่นโดยที่เขาไม่ได้ใช้ในเรื่องของตัวน้ำหอม หัวน้ำหอมต่างๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะปลอดภัยจากคนที่แพ้แอลกอฮอล์ บางคนบอกว่าคนผิวแพ้ง่าย สามารถใช้ตัวนี้ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ลงไป หรือว่าไม่ได้ใส่กลิ่นที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นั่นเอง เขาใช้ในเรื่องของส่วนผสมจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ ทั้งเซตนี้ต้องบอกก่อนว่าถึงบอกว่าเป็นเปิดใจ เพราะว่ามันคือรากฐานของการที่มีผิวสุขภาพดีความชุ่มชื้น ในเซตนี้มี 2 ตัวนะจ๊ะ ถ้าซื้อเป็นเซตค่ะ 1,260 บาท มี PV สูงถึง 24,700 PV ค่ะ แต่ถ้าบอกว่าวันนี้แยกชิ้นได้ไหม แยกได้ค่ะ Atomy ใจดีค่ะ ก็แยกชิ้นนะคะสำหรับ Hydra Brightening Capsule Essence ขวดสูงๆ 150 ml นั้นอยู่ที่ 660 บาท ราคาสมาชิกค่ะ แถม PV สูงถึง 12,400 PV ด้วย และ Hydra ครีมค่ะ ราคา 620 บาทค่ะ PV สูงถึง 1,700 PV ด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเลือกช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ ใครอยากใช้อะไร เริ่มต้นด้วยการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวก่อน เมื่อผิวมีความแข็งแรงมีความชุ่มชื้นเพียงพอแล้ว คุณจะไปแก้ปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นฝ้าสิวหรือริ้วรอยต่างๆ เมื่อหน้าคุณแข็งแรง คุณประโคมอะไรลงไป ผิวหน้ารับได้หมดค่ะ แต่ถ้าวันนี้หน้าคุณยังอ่อนแออยู่ คุณใส่อะไรลงไป ผิวหน้าคุณก็เกิดการระคายเคืองหรือแพ้ง่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นขั้นตอนในเรื่องของการบำรุงเริ่มต้นจากผิวที่มีสุขภาพดีก่อน แล้วค่อยขยับในเรื่องของการแก้ปัญหาผิว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนค่ะ การดูแลผิวหน้าอย่าใจร้อน เราต้องค่อยๆ ดูแลไปทีละ step นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ผิวหน้าคุณแข็งแรงแล้วศัลยแพทย์เสริมความงามหรือคลินิกเสริมความงามก็เอาเงินเราไปไม่ได้ค่ะ การเข้าคลินิกเสริมความงามทีต้องหมดเป็นเท่าไหร่คะ เป็นหมื่นค่ะ เป็นหมื่นเป็นแสนค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราดูแลผิวหน้าของเราจากภายใน คือผิวหน้าโครงสร้างผิวแล้ว เติมความชุ่มชื้นให้เต็มที่น่าจะอิ่มฟูขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วโบท็อกฟิลเลอร์ก็ไม่จำเป็นกับเราอีกต่อไป หรือหากใครที่มีปัญหาริ้วรอย เราก็ขยับในเรื่องของการใช้สกินแคร์ Absolute Set นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราดูแลผิวของเราได้ถูกวิธี คุณหมอก็เอาเงินของเราหรือเอาเซลล์เอาเงินในกระเป๋าของเราออกไปไม่ได้ค่ะ วันนี้ก็กลับมาดูแลผิวหน้าของคุณด้วยงานพื้นฐานการใช้ Evening Care 4 Set แล้วก็ Hydra Brightening กันนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ sales master